งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ร่วมซ้อมแผนฉุกเฉินอพยพหนีไฟณโรงพยาบาลวัดโบสถ์ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ โรงพยาบาลวัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก หัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ฝ่ายปกครอง สำนักปลัดเทศบาล เทศบาลตำบลวัดโบสถ์ เข้าร่วมกิจกรรมซ้อมแผนฉุกเฉินอพยพหนีไฟ ณ โรงพยาบาลวัดโบสถ์ โดยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลวัดโบสถ์ แพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ และหน่วยกู้ภัยบูรพา รวมถึงหน่วยกู้ภัยพิษณุโลก เข้าร่วมการฝึกซ้อมอย่างพร้อมเพรียง การซ้อมแผนฉุกเฉินครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยของบุคลากร และผู้รับบริการในสถานพยาบาล ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีผู้ป่วยพักรักษาตัว และเจ้าหน้าที่จำนวนมาก หากเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือเหตุฉุกเฉินจำเป็นต้องมีการวางแผนและซักซ้อมอย่างรอบคอบ เพื่อให้ทุกฝ่ายสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างมีระบบ ลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในการฝึกซ้อมครั้งนี้ ได้มีการสมมุติสถานการณ์เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณชั้นหนึ่งของอาคารผู้ป่วยใน ซึ่งเกิดควันไฟหนาทึบลอยกระจายทั่วพื้นที่ ส่งผลให้ต้องดำเนินการอพยพผู้ป่วยที่อยู่บนชั้น 2 ลงมายังจุดรวมพลบริเวณลานหน้าอาคารอย่างเร่งด่วน เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ได้เข้าทำการระงับเหตุโดยใช้ถังเคมีแห้งและสายดับเพลิงแรงดันสูง เพื่อควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังส่วนอื่นของอาคาร พร้อมทั้งประสานการทำงานกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล และหน่วยกู้ภัย ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากพื้นที่เสี่ยงอย่างปลอดภัยและเป็นระบบ นอกจากนี้ยังมีการสาธิตขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงชนิดต่างๆ การปฏิบัติตัวเมื่อพบเห็นเพลิงไหม้ การแจ้งเหตุฉุกเฉิน การใช้อุปกรณ์ป้องกันควันไฟ การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ และการอพยพผู้ป่วยที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยตนเอง โดยมีการแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจนระหว่างทีมดับเพลิง ทีมกู้ภัย ทีมอพยพ และทีมปฐมพยาบาลเบื้องต้น การซ้อมในครั้งนี้ยังเป็นการฝึกการประสานงานระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ ทั้งเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ โรงพยาบาลวัดโบสถ์และหน่วยกู้ภัยในเขตอำเภอวัดโบสถ์เพื่อให้ทุกหน่วยมีความเข้าใจขั้นตอนการทำงานร่วมกัน และสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์จริง การซ้อมแผนฉุกเฉินอพยพหนีไฟในครั้งนี้ นอกจากจะช่วยให้บุคลากรมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกัน และระงับอัคคีภัยแล้ว ยังเป็นการสร้างความตระหนักรู้ ด้านความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่และผู้มาใช้บริการในโรงพยาบาล ให้รู้จักการสังเกตสัญญาณอันตราย การแจ้งเหตุอย่างถูกวิธี และการปฏิบัติตัวเมื่ออยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ทั้งนี้ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลวัดโบสถ์ได้ย้ำถึงความสำคัญของการซักซ้อมแผนฉุกเฉินในหน่วยงานต่างๆ ว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่ควรดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกคนมีความพร้อมอยู่เสมอ เพราะความปลอดภัยเริ่มต้นจากการเตรียมพร้อม และเพื่อให้การปฏิบัติงานของทุกหน่วยเป็นไปด้วยความปลอดภัยสูงสุด หากเกิดเหตุจริง จะสามารถช่วยเหลือชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้อย่างทันท่วงที และมีประสิทธิภาพสูงสุด